ครับกราบสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับช่างโยทรัพย์เจริญวอเตอร์เทคนะครับนี่ผมจะพามาดูระบบประปาเก่านะครับ นี่ครับเป็นกรอง ปีโป้นะครับเป็นของเดิมนะครับทางเรานะครับ รับออกแบบและปรับปรุงนะครับระบบถังกรองเก่านะครับให้เป็นระบบล้างด้วยลมนะครับด้วยน้ำและลมนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการล้างกรองดีกว่าระบบเก่านะครับที่ใช้คนปิดเปิดวาล์วจากหอสูงนี่นะครับ มาดันล้างหน้าทรายนะครับซึ่งระบบเก่านั้นไม่ได้ผลนะครับ เห็นจากได้ทรายที่โกยออกมานะครับ นี่ครับ แข็งจับตัวเป็นก้อนนะครับ
Wow.
นี่นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า มันล้างด้วยน้ำอย่างเดียวแล้ว มันตะกอนมันไม่ออกนะครับมันทำให้ตะกอนหมักหมมนะครับ ดูนะครับนี่ของเก่านะครับนี่เศษหินยังอยู่เลยนี่นะครับท่านผู้ชมครับ มันแข็งตัวครับน้ำที่นี่เป็นหินปูนนะครับ ทางเราได้ รับปรับปรุงนะครับ ฝังระบบลมเข้าไปนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการล้างที่ดีกว่าเดิมนะครับ หรือจะติดตั้งระบบใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่นี่ได้ติดตั้งระบบชุดใหม่นะครับ ถังกรองล้างออโต้นะครับ อัตราการกรอง 15 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ทางเราก็มีให้เลือกนะครับทั้ง2แบบนะครับ จะปรับปรุงระบบเดิม ที่มีอยู่แล้วหรือติดตั้งระบบใหม่ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับงบประมาณนะครับไม่เกิน 500,000 ครับ ส่วนระบบเก่านี้นะครับ ก็งบประมาณจะไม่ถึงนะครับ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ ประปาที่มีระบบแบบนี้นะครับหรือเป็น คลองวนไส้ไก่เราก็รับทำทุกอย่างนะครับ ครับยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับหจก.ทรัพย์เจริญวอเตอร์เทคนะครับ 0988239454 นะครับรับออกแบบปรับปรุงติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับครับขอบคุณครับ